เอาเพิ่นขายหยังหะ พี่น้องว่างหันข้อยขี่รถกาย เห็นพี่น้องเพิ่นตั้งตูบตะกออยู่กลางดงครับพี่น้อง จักเพิ่นขายหยังเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อ เพิ่นขายอิหยังเด้อ นี่ เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งครับพี่น้อง พาพี่น้องเราลงไปเบิ่ง นี่พี่น้อง ร้านเพิ่นอยู่หม้องนี้ ก็เลยมาส่องเบิ่ง โอ้ย คือสุก อั่น สีงามแท้
ถุงละยี่สิบบาท
ไปเก็บนำดงนำป่าเรานี่บ่หรือว่าอยู่เรือนเรา
เอามาแต่ผู้ผมเป็นผ้าเฮ็ด
น้ำดงน้ำปลาเนี่ยแหละจ้ะ
อืม ต้นมันหลายบ่ครับผม
อืม กับบ่หลาย อยู่น้ำผู้น้ำเขา
โอ้ เสียงกับบรรยากาศดีดีเนาะ เหมือนอยู่กลางป่า
ร่มเย็นเนาะ
ยามมื้อคืนนอน อั่น เย็นดีบ่ครับเนี่ย
หอนคือกันหั่นนะ
ร้อนคือกันเนาะ
เปิดพัดลม มาเรือสายกัน
อั่น มาแต่เขมราฐไปส่องเบิ่ง <laughs>
บ่จ้ะบ่ได้
พี่น้องเพิ่นไปหาเห็ด หาของป่า บ่ได้ซ้ำว่าซั้น คันซั้นข้อยสิลงไป จอบเบิ่งกับตาเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ฮอดบ้านอิหยังนะ
สวนเก็บยางผานางคอกัน
อ๋อ
คงมา
พี่น้องตอนนี้ผมก็มาฮอดตลาดริมทาง แถวน้ำตกสร้อยสวรรค์ครับผม จังหวัดอุบลราชธานี เพิ่นมีของป่าขายครับพี่น้อง เดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งครับผม ว่าข้างหน้า มันมีหยังขายแหน่ครับพี่น้อง ไปเบิ่งพร้อมกันเลยครับผม นี่ครับบรรยากาศริมทางนะครับผม ตลาดริมทางขายของป่า นะครับ ตอนนี้บ่ายสามโมงกว่าๆยังมีคนขายของอยู่ครับผม
ไม่อยู่ไทย
อันนี้เขาเอิ้นอิหยังนะพี่แม่
โอ้ยไฟ
ไม้อ้อยไฟ บ่แม่นอันที่ว่าเอาไป อั่น เป็นขี้ไต้เดะเนาะ
อ๋อ
อ่า
อือ อันนี้เฮ็ดเองบ่ครับ
อ่าคนในบ้านเพิ่นเฮ็ด
อ๋อ เฮ็ดไม้ละเท่าใดล่ะนี่
ห้าสิบจ้ะ
ห้าสิบ
เดี๋ยวไปสั่ง
พอซื้ออยู่เดะห้าสิบ ไทบ้านเรา ดอกกระเจียวผักหวาน อันนี้คั่วเบิดแล้วบ่
นี่ค่ะอันนี้กว่าที่เป็นซีถุง
อ๋อ อันคั่ว อันนี้ยังบ่คั่ว ถุงใหญ่นี่เท่าใด
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง บักบกครับผม อัลมอนด์อีสาน บักแงวก็มีพี่น้องบักแงว
บาท
หือ
แห้ง ไม้ละสี่สิบบาท
ตลาดริมทาง
ขอบคุณค่ะถุงละยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบ
ถ้าเบิ่งทางสูง
ร่างผึ่งอ่อนค่ะ
อิหยัง อ๋อ เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังกินแหมครับจั่งซี้
ไปปิ้งได้ค่ะปิ้งปิ้งไปหนึ่งได้
อ๋อ นี่สดสดเลยแม่นบ่
จ้า
ทางเพิ่นขายจั่งใดครับผม อันนี้
แผ่นนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้
อันนี้แผ่นละร้อยห้าสิบอันนี้แผ่นหน่อยนี่เจ็ดสิบบาท
ครับ
แต่ตัวนี้มันจะอ่อนสองแผ่นนี้จะอ่อนงาม
อืม
จ้า
อันนี้อิหยังแม่นอันกอยบ่
ก้อยแห้งจ้าก้อยแห้ง ผักน้ำก็มีกำละสิบบาท
ใส่ผักหนาม
นี่จ้า
ที่แม่กินน่ะบ่
เออ
กำละสิบบาท แค่หมกม่วงสุกแบบนี้เนาะ นัดก็มีค่ะ นัดบักแง้ว
บักนัดนำ นำป่าเรานี่บ่ครับผม
จ้าบักนัดสวนบักนัดอะไรนะคะบ้านเฮาค่ะ
เห็ด เห็ดกระด้าง บักแงวเพิ่นก็จั่งแม่นหลายเนาะ
บะแง่วยี่สิบบาทค่ะ
ออนซอนนะ
เปิดเพลงมาตามที่หวัง
ลำอีปุกก็มี อีมูน
เหลือเกินแดดเหลือเกิน
แดดกำลังลง
ค่ะ ชิมได้ค่ะ ชิมได้ค่ะมันแง่ชิมได้ค่ะ
รังผึ้งครับ
ค่ะ
อันนี้มิมหรือผึ้งครับ
นิ่มค่ะนิ่ม
อันนี้มิมเนาะ
หลังนิ่มค่ะ
โอ้ย น้ำมันกำลังออก
ค่ะ
ไม้ ไม้กันฟอย อันที่อยู่ในกระจาดน่ะมันคือหยังล่ะ
อยู่ในกระจายนี่คือหยังคะ
ไข่มดแดงบ่
ไข่มด
โอ้ย ไข่มดน้อย บักไฟก็มีเด้อ ดอกกระเจียว อุ๊ย อันนี้เขาเอิ้นอิหยังแม่นี่ ลำอีลอก มันมีดอกนำ สนใจหยัง
เห็ดเพาะก็มีคือกัน เห็ดเพาะอ่อน
เห็ดเผาะบ้านเราบ่แม่
แม่นค่ะ
หาจากดงนี่บ่
หามาแต่ไกลเลย
เห็ดเผาะ
เอาบ่ หกสิบก็เอา ขาย
บักบกนี่ผ่าเองเลยบ่แม่
แม่นค่ะ
<laughs>
เอาหกสิบบาท
ได้แต่คันฟอยพี่น้อง เลือกเอาหน่วยใด
เลือกเลยค่ะ
หน่วยใหญ่หน่วยน้อยก็ได้เบิดแม่นบ่
จ้าจ้าได้หมดค่ะ
เอาหน่วยใดเจ้าหน่วยนี้บ่
จ้า
เอาหน่วยนี้ อืม
ขอบคุณค่ะ
บักกะบกบ่
อันนี้เก็บไว้ได้ไหม ร้อยหนึ่งค่ะเอาลูกห้าสิบถุงใหญ่สองร้อยค่ะ พวกไฟอ่อนค่ะอันนี้จะ
ถุงละร้อยเหรอคะ
อืม ถุงละ ไปแล้วเด้อพี่น้อง ตลาดนี้ก็ได้ไม้คันฟอยครับ บักโบกครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิงตลาดเนาะครับเนาะ นี่แหละของขายเพิ่นก็จะมีประมาณนี้เนาะครับผม เดี๋ยวพอกันใหม่ตลาดหน้าเด้อครับผม ตลาดนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับสวัสดีครับผม